สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ปสี่ตัวทีเด็ดในรับทรัพย์กับ KICKOFF ก่อนเกมประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้จัดมาให้อีก สี่ คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างนาโปลีพบกับเอมโปลี บอร์นมัธพบกับฟูแล่ม แอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลบายาโดลิด ฮัลซิตี้พบกับโคเวนทรี ก่อนอื่นขอฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับ นาโปลีพบกับเอมโปลี เจ้าบ้านอย่างนาโปลีสำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง ครั้งเสมอ สาม ครั้ง ถือได้ว่าเป็นผลงานที่พอใช้ได้ แต่ก็ดูเหมือนฟอร์มกำลังจะเริ่มแผ่วลง วันนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีสามประสานแดนหน้าเป็นมาเตโอ โปลิตาโน โรเมลู ลูกากู และดาวิด เนเรส ลงลาดตาข่ายร่วมกันในวันนี้ครับ ส่วนทางฝั่งของเอมโปลีผลงานในลีกดูย่ำแย่มากครับ เพราะฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดแพ้ถึง สาม และเสมอเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น ล่าสุดก็เปิดบ้านทำได้เพียงเสมอกับกายาลี่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แถมสภาพความพร้อมของทีมก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตัวเจ็บเยอะเป็นหางว่าวเลยครับ วันนี้เอมโปลีจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบผลงานทั้งสองทีมนี้แล้ว เทใจมาทางด้านนาโปลีมากกว่าครับ เพราะด้วยผลงานที่ดีกว่าของนาโปลีและด้วยสภาพความพร้อมของทีมที่ดูดีกว่า ทางฝั่งเอมโปลีวันนี้ต้องบอกว่าตัวเจ็บเยอะมากครับ วันนี้ผมขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านนาโปลีชนะ สองศูนย์ ครับ คู่ต่อมาครับ บอร์นมัธพบกับฟูแล่ม ดูจากผลงาน Head to Head สิบ นัดที่ผ่านมา เจ้าบ้านบอร์นมัธเอาชนะฟูแล่มได้ถึง สี่ ครั้งครับ เสมอ สี่ ครั้ง และแพ้ไปแค่ สอง ครั้งเท่านั้นครับ แต่ด้วยฟอร์มหลังๆมาบอร์นมัธค่อนข้างที่จะ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับ ได้แค่เสมอ สอง ครั้งและแพ้ไปถึง สาม ครั้ง ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าทีมค่อนข้างมีปัญหาครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างฟูแล่มฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะ สอง ครั้งแพ้ สาม ครั้ง ผลงานก็ยังถือว่าดูดีกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยครับ อาจจะไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ที่ผ่านมาฟูลแลมเอาชนะแต่ละทีมมาได้ราวๆหนึ่งลูก สวนทางกับเจ้าบ้านครับที่ก็แพ้ราวๆหนึ่งลูกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าผลงานฟูลแลมจะแกว่งไปหน่อย แต่ทว่าล่าสุดฟูลแลมสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างลิเวอร์พูลมาได้ สาม ประตูต่อสอง ถือว่าเรียกความมั่นใจได้กลับมาดีเลยทีเดียวครับ อันดับตารางคะแนนก็ไม่ห่างกันมากครับฟูลแลมอยู่ในที่แปดแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ เก้า ได้ สี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบสอง มีอยู่ สี่สิบแปด แต้มครับ ส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธอยู่ในอันดับที่สิบ แข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ สิบ ได้ ห้าสิบเอ็ด เสีย สี่สิบ มีอยู่ สี่สิบห้า แต้มครับ วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับ ต้องบอกว่าบอร์นมัธหลังๆมานี่ไม่ชนะใครเลย ดีที่สุดก็ทำได้แค่เสมอ ผมมองว่าคืนนี้ฟูลแลมเบียดเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ที่สามครับ แอตมาดริดพบกับเรอัลบายาโดลิดถึงแม้ว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดแอตมาดริดจะมีผลงานที่เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ แต่เมื่อดูผลงาน Head to Head ของทั้งสองทีมแล้วแอตมาดริดถือว่าดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะสิบนัดหลังสุดชนะถึง เก้า ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง บ่งบอกให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ ยิ่งด้วยวันนี้เล่นในบ้านของแอตมาดริดด้วย คืนนี้แอตมาดริดจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีคูเลียน อัลวาเรสยืนหน้าเป้าคู่กับอองตวนกริซมันน์ครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนเรอัลบายาโดลิดวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เรอัลบายาโดลิดฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับ แพ้ติดต่อกันมาหลายนัดรวด ล่าสุดแพ้กับเกตาเฟ่ สี่ศูนย์ แพ้กับเรอัลโซเซดัด สองหนึ่ง แพ้กับเซลตาบิโก้ หนึ่งศูนย์ แพ้วาเลนเซีย สองหนึ่ง และมีเสมอกับลัสพามัส หนึ่งหนึ่ง ครับ ดูแล้วบายาโดลิดไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวสำหรับแอตมาดริดเลยครับ ด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆเข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้ แถมวันนี้ต้องบุกไปเยือนถึงถิ่นแอตเลติโกมาดริดด้วย ผมมองว่าคืนนี้แอตเลติโกมาดริดถล่มยับครับ ผมให้แอตมาดริดชนะ สี่ศูนย์ ครับ และคู่สุดท้ายครับฮัลซิตี้พบกับโคเวนทรีเจ้าบ้านอย่างฮัลซิตี้ผลงานในบ้านดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะชนะได้แค่ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและแพ้ไป สอง ครั้งครับ ดูแล้วอาการยังทรงๆอยู่ครับ ด้วยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก แผ่วลงเรื่อยๆ ถ้าดูจากสถิติ ส่วนโคเวนทรีเองก็หนักพอกันครับ เพราะฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะเพียงแค่ สอง ครั้งและแพ้ถึง สาม ครั้งครับ แต่ล่าสุดโคเวนทรีเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะพอร์ตมัธมา หนึ่งศูนย์ ดูจากฟอร์มผลงานทั้งสองทีมแล้วไม่ต่างกันมากครับ ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีกันอีกคู่หนึ่งครับ มองดูในภาพรวมแล้ววันนี้ขอเทใจไปทางด้านฮัลซิตี้มากกว่าครับ เพราะถึงแม้ฟอร์มการเล่นจะดูไม่ดีพอกัน แต่วันนี้ฮัลซิตี้เล่นในบ้านผมให้ฮัลซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ สรุป สี่ ตัวทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้นะครับ คู่แรกนาโปลีพบกับเอมโปลี ผมให้นาโปลีชนะ สองศูนย์ ครับ คู่ที่สองบอร์นมัธพบกับฟูแล่ม คู่นี้ให้ฟูแล่มชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ที่สามแอตมาดริดพบกับเรอัลบายาโดลิด ผมให้ไปที่แอตมาดริดชนะ สี่ศูนย์ ครับ และคู่สุดท้ายฮัลซิตี้พบกับโคเวนทรี คู่นี้ผมให้ฮัลซิตี้ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ สำหรับสเต็ปสี่ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรม รวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ